สวัสดีครับพบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับในเวลา 5 โมงเย็นของทุกวันเนาะ วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการนะครับสำหรับ สายรักการเกษตรแต่ว่าขี้เกียจรดน้ำนะครับเหมือนฮีโร่เนาะ ของฮีโร่นี่มันตายเพราะว่า ฮีโร่กลับบ้านในช่วงเทศกาลนะครับ พืชผักในสวนตายหมดเลย เนี่ย เสียดายมากนะครับ แต่ก็ยังมีส่วนที่ทำให้น้ำไว้นะครับ ก็ยังรอดอยู่นะครับ ไปดูกันว่าฮีโร่ทำประเภทไหนทั้งวิธีการฝังขวดน้ำในดินนะครับ ทั้งวิธีการวางเป็นแก้วอย่างนั้นนะแล้วก็ต่อสาย เศษผ้าให้มันหยดนะครับแต่ละวิธีก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ วิธีนี้คือถ้าเราพลาดในการรดน้ำไป ก็ ไม่รอดกัน เนี่ย ไม่รอดนะครับแต่กับระหว่างต้นที่ตายกับต้นพวกนี้เพื่อนๆสังเกตดู มีทุกกระถางนะครับ และทุกกระถางที่ทำการทำก็ อย่างที่เห็นเลยนะครับ ไม่ตาย ไม่มีอาการเหี่ยวเฉาได้ทั้งสิ้นนะครับ นี่ วิธีการนี้ผมว่ามัน work สุดแล้วนะครับดีสุดแล้วสำหรับ หน้าแล้งนะครับแล้วก็คนที่ชอบปลูกผักแต่ไม่ค่อยมีเวลาในการรดน้ำเนาะ เนี่ย มา เรามาทำกัน ง่ายๆครับวันนี้จะทำให้ดู2ประเภทนะครับระหว่างขวดน้ำพลาสติก กับขวดแก้วเนาะว่าความต่างมันจะเป็นยังไง อันดับแรก เติมน้ำเข้าไปเลย โดยเราจะทำการทดลองให้ดูกับกระถางชุดนี้นะ จะเป็นขวด โค้กก่อนนะ ขวดพลาสติกนะครับ เนี่ย จะให้ดู กับขวดที่เป็น ขวดแก้ว คว่ำลงไปเลย นี่ ขวดน้ำพลาสติกนะครับเวลาน้ำเขาไหลออกดูดซึมข้างล่าง ขวดเขาจะแบนนะครับ แบน แล้วก็ล้มนะครับถ้าไม่มีขอบแบบนี้นะ นี่แหละนะครับแต่ถ้าเป็นขวดแก้วเขาก็จะตั้งตรงได้แบบนี้เลย เนี่ยจะให้ดู ดูสนดีกว่า เนี่ย เพื่อนดูอะ ดินเขายังมีความชื้นอยู่ตลอดเวลานะ ขณะฮีโร่ไม่ได้อยู่บ้านเกือบ10 วันนะครับ เนี่ยดีมากเลยนะ สายที่ว่าไม่ค่อยอยู่บ้านนะครับ ปลูกพืชเยอะแต่ว่าไม่ค่อยอยู่บ้านไม่ค่อยมีเวลารดน้ำผักนะครับ และข้อดีของวิธีการทำแบบนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือไปดูกันนี่เลยนี่เป็นน้ำหมักปุ๋ยคอกนะครับ เนี่ยเพื่อนๆยังสามารถที่จะเติม น้ำหมักปุ๋ยคอกใส่เข้าไปด้วย เพื่อเป็นปุ๋ยในตัวนะ เนี่ยเติมไปสักนิดหน่อยแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็ทำการเติมน้ำเข้าไป แบบนี้ แล้วก็นำไปเสียบไว้เหมือนเดิมฮีโร่ทำการเสียบไว้กับกระถางมะกรูดนะครับเนี่ย นี่เลย เห็นไหม ขวดแก้วเราสามารถกดลงไปได้นะครับ นี่ เนี่ย ที่เนี่ยปุ๋ย ที่เราใส่เข้าไปในขวดแก้วเนาะ เขาก็ยังจะไหลนะครับให้กับพื้นให้กับรากบริเวณพื้นบริเวณกระถาง ให้เป็นอย่างดีนะครับเนี่ย วิธีการเนี่ยดีมากเลยนะเพื่อนๆนะ ลองทำตามดูนะใครที่ปลูกพืชหน้าแล้งนะครับ ไม่อยากจะรดน้ำบ่อยหรือว่าไม่ค่อยมีเวลาการรดน้ำนะครับ หรือเมื่ออย่างเช่นเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาเนาะผมก็ลืมทำคลิปนี้ให้ดูเนาะ ผมทำอีกอย่างหนึ่งให้ดู แต่ผมสังเกตดูว่าวิธีการนี้ดีที่สุดนะครับ เนี่ยดีมากเลย โอเคลองตามไปดูนะครับ วันนี้ฮีโร่ก็มาแนะนำเคล็ดลับความรู้ดีๆเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ หวังว่าคลิปวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนทุกคนนะครับ เนี่ยใครที่สายไม่ชอบรดน้ำผักนี่ดีเลย ลองทำวิธีนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมน้ำก็ค่อยๆซึมไปเรื่อย เนี่ยดีมากนะครับ ลองทำกันดูนะ วันนี้ฮีโร่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ มาฝากกับคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ในเวลา 5 โมงเย็นของทุกวันนะครับทางช่องฮีโร่สุรินทร์เนาะ จะมาดูกันว่าวันนี้จะมีคลิปอะไรบ้าง มาให้เพื่อนๆดูกันนะครับหรือว่าเพื่อนท่านไหนที่สงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามฮีโร่ได้นะครับหรือว่าใครที่มีวิธีการดีๆก็สามารถคอมเมนต์บอกฮีโร่ได้นะครับนี่ฮีโร่จะให้ดูอะไร นี่เป็นผักขะแยงนะครับผักขะแยง นี่ ปลูกสำเร็จแล้วนะครับเกิดแล้ว วิธีการก็ ยากนิดนึงแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากหรอกนะครับ วิธีการง่ายๆเพียงแค่เอาใจใส่เขาทีนึง สังเกตดูดินดูน้ำ เนี่ยดินปลูกผักขะแยง ไม่ต้องท่วมหรอกแค่นี้พอเฉะๆนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็มาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ เนี่ยไปทำตามกันดูเด้อพี่น้อง